ไร่นอกมันเยอะ
สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับมาดูรถเข็นมันกันต่อเลยครับ ไม่มาตัวนะ เอารถช่วย หนักแล้วนะคันนี้ดูแล้วเหมือนจะได้เยอะ คันนี้ก็จะเป็นคันใหญ่นะคัน160เหมือนจะได้เยอะ นี่นะทุกคนนะโอ้โหเงานี้ เพิ่งแงะมองไม่เห็นนะโอ้โหหัวใหญ่ทุกคนเนี่ย นี่นะ โอ้โหหัวเบลอนี่นะสองเงาเลยนี่เงา แต่น่าจะคนละพันนะหัวจะไม่เหมือนกัน เนี่ย หัวใหญ่มากเลยหัวเบลอเลย สองเงานะ นี่น่าจะปุ๋ยดีช่วงนี้หัวใหญ่นะ ใส่ท่อช้างน็อตจะดังเพราะมากนะใส่ท่อแบบท่อละลั่นนะ ท่อละลั่นเราไม่ต้องเอาลั่นจัดเราเอามี หม้อพักนะ ดังเพราะมากเลย อันนี้ไม่รู้ว่าตอกใส่หรือเปล่านะน่าจะท่อเดิมนะ ลุงน้อยว่า เพราะเสียงนี้จะเหมือนท่อเดิมเลย นี่หัวดีนะนี่หัวใหญ่ๆเนี่ย นี่หัวดีนี่หัวใหญ่ น่าจะท่อเดิมนะลุงน้อยว่า ก็เสียงนั่นเสียงแก จะไม่ ลั่นไม่แป๊ดเลยนะ เนี่ย แต่ติดมือดีนะ ไม่รู้ว่ายัดสปริงมาหรือยังนะ มีหางนี่รู้สึกว่าจะออกที่ร้านเดี๋ยวลุงน้อยดูก่อนนะ เนี่ยหางออกจากที่ร้านงัว เฮงหลีนะ ตรงข้ามโรบินสันกำแพงเพชรนะ นี่เบอร์โทรนะทุกคนนะ เบอร์โทรข้างล่างเลย ถ้าสนใจก็ออกได้นะที่ร้านนี้ ไม่ไหวนะทุกคนนะ ต้องเอารถไถช่วยดัน ดินช่วงนี้จะออกสีเปียกๆหน่อยๆนะ นี่คันสตี105คันนั้นก็ตกหน้านะ หมดนะ คือช่วงหน้าเก็บหมดแล้ว ก็ยังเหลืออีก3คันที่ยังไม่ตกหน้านะ ยังเหลืออีก2กองอีก4กองนะคันนี้ก็ จะมีคันของนารันก็ยังเหลือหลายกองแล้วก็คันของเจ้ามอส160นู้นนะ นี่ก็เหลือหลายกองหน่อย ขยับนะทุกคนนะ เสียงได้นะทุกคนนะเสียง ดุๆนะ160เราช่วงนี้หัวดีนะทุกคนนะเนี่ยหัวจะได้เนี่ย ลุงน้อยเห็นหัวแล้วนี่โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหหนัก หนักเลยนะ ใหญ่นะหัวเนี่ยเลย โอ้ใหญ่ เสี่ยแม็กมาช่วยคนนะเสี่ยแม็กมาช่วย จามอส เสียงดุนะเสียงดุเหมือนหน้าคนขับหน้าเจ้าของสาลี่นะ หน้าคนขับก็ปล่อยหนวดหน้าดุดุเลย ก็เหลือ ตรงนี้นะตรงนี้กองหมดแล้ว ก็มีแค่ ลุงน้อยที่ตรงที่ลุงน้อยยืนเนี่ยนะก็หมด แล้วก็วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ กว่าจะออกกว่าจะอะไรก็พอดีเนี่ยเที่ยงเนาะ กว่าจะวิ่งไปถึง โรงแป้งอีกรอช่างอีก ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ